สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ต้อนรับเข้าสู่บลูบอลเด็ดครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 4 ธันวาคม 2568 แนวทางของเราวันนี้ครับ มีมาให้ 5 คู่อีกเช่นเคยฮะ ตามหน้าปกคลิปเลยครับ ตรงตัวเน้นๆ ไม่ยืดเยื้อไม่เสียเวลา by บลูบอลเด็ด แต่ก่อนอื่นนั้นหากคุณเห็นคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราคนละ1ไลค์และใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเราด้วยนะครับที่ YouTube บลูบอลเด็ดและ TikTok บลูบอลเด็ดครับอีกหนึ่งช่องทางของเรานะครับฝากแอดไลน์ด้วยครับที่ @boo789 เรามีแอดมินคอยแนะนำทีเด็ดให้อย่างแน่นอนครับที่ @boo789 แอดกันเข้ามาฟรีๆครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับผมถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าฮะ คู่แรกเราไปเริ่มกันที่ฟุตบอลถ้วยโกปาอิตาเลียครับรอบ 16 ทีมสุดท้ายโบโลญญาเจ้าบ้านเปิดสนามสตาดิโอเรนาโตดาเอล่ารับการมาเยือนปาม่าเวลาลงทำการแข่งขันของคู่นี้เที่ยงคืนตรงตามเวลาในประเทศไทยครับราคาบอลเจ้าบ้านโบโลญญาต่อ 1 ลูก คาดการผู้ชนะในเกมนี้ครับอ้างอิงจากเว็บไซต์ฟอร์ดม็อบผลโหวตรวม 4,285 คนให้เจ้าบ้านโบโลญญามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 48% เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี 37% ครับส่วนผู้มาเยือนอย่างปาม่ามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 15% ครับ เราย้อนกลับไปดูผลงาน 5 เกมล่าสุดของคู่นี้และผลได้เสียกันครับขอเริ่มที่เจ้าบ้านโบโลญญานะครับเกมที่แล้วเปิดบ้านนะครับแพ้เคโมเนเซ่มา 1-3 ฮะฟุตบอลกันโชเซเรียอาต่อ 1 ลูกเสียครับชนะเลดบูซาบวก 4-1 ครับเกมเหย้าฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบลีกเฟสต่อ 1.5 กินเต็มชนะอูดิเนเซ่ 0-3 ครับเกมเยือนกันโชเซเรียอาต่อปปกินเต็มชนะนาโปลี 2-0 ครับเกมเหย้าฟุตบอลกันโชเซเรียอาบอลราคาเสมอกินเต็มครับและเสมอ SK บาน 0-0 ครับเกมเหย้ายูฟ่ายูโรปาลีกรอบลีกเฟสต่อ 1.25 เสียนะฮะ ด้านฟอร์ม 5 เกมล่าสุดของปาม่าผู้มาเยือนครับเกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้อูดิเนเซ่ 0-2 ครับฟุตบอลกันโชเซเรียอาบอลราคาเสมอเสียนะครับบุกไปชนะเวโรนา 1-2 นะครับเกมเยือนกันโชเซเรียอารองปปกินเต็มเสมอ AC มิลาน 2-2 นะครับเกมเหย้าฟุตบอลกันโชเซเรียอารอง 1 ลูกกินเต็มครับแพ้โบโลญญา 1-3 นะฮะเกมเหย้ากันโชเซเรียอารอง 0.5 เสียครับและแพ้โรม่า 2-1 นะครับเกมเยือนฟุตบอลกันโชเซเรียอารอง 1 ลูกจบเจ้าครับผม สถิติ Head to Head การเจอกันของคู่นี้ครับโบโลญญาครับชนะปาม่าไป 5 นัดเสมอกันในเวลา 9 นัดส่วนปาม่าครับเอาชนะโบโลญญาได้ 3 นัดครับผม ทัศนะก่อนเกม by โจ๊กเกอร์นัทบอลคู่นี้ส่วนตัวยังมองว่าโบโลญญาเหนือกว่าอยู่ดีครับแม้ว่าเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาจะเพิ่งแพ้คาบ้านและเสียสถิติไร้พ่ายในรอบ 10 นัดแต่มั่นใจเกมนี้จะกลับมาคืนฟอร์มเก่งอีกครั้งเพราะยังได้ลงเล่นในบ้านครับไม่จะเป็นบอลถ้วยที่เน้นส่งทีมชุดผสมก็ตามครับด้วยขุมกำลังที่มีอยู่แถมแข้งสำรองต้องการพิสูจน์ตัวเองอีกจึงมองว่าเกมนี้มีลุ้นเข้าวินในบ้านสูงครับขณะที่ปาม่าผู้มาเยือนเองนัดล่าสุดก็เพิ่งแพ้มาเหมือนกันครับแต่ต่างกันตรงที่ ฟอร์มในลีกมีห่วงในการหล่นไปอยู่โซนท้ายตารางแถมวันนี้ต้องออกมาเยือนอีก มองดูแล้วพวกเขามีโอกาสปล่อยจอยสูงเลยแหละครับ กับราคาบอลที่เปิดมาให้โบโลญญาต่อ 1 เม็ดยังคงถือว่าน่าลุ้นถือหางอยู่ดีครับถ้าเทียบกับข้อได้เปรียบที่เหนือกว่าทุกอย่างในวันนี้ ทีเด็ดบอลต่อโบโลญญาราคา 1 ลูก ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับโบโลญญาเปิดบ้านเอาชนะปาม่าไป 2-0 อัตราความมั่นใจ 7 เต็ม 10 กำแพงอยู่ที่ 2.25 วางสกอร์ต่ำครับ คู่ที่ 2 วิเคราะห์ฟุตบอลโคป้าอิตาเลียรอบ 16 ทีมสุดท้าย ลาซิโอเจ้าบ้านเปิดสนามสตาดิโอโอลิมปิโกรับการมาเยือนเอซีมิลาน เวลาคิกออฟของคู่นี้ตี 3ตรงตามเวลาในประเทศไทยครับ ราคาบอลเอซีมิลานบุกมาต่อปอปอ ใครจะชนะในเกมนี้ครับ อ้างอิงจากเว็บไซต์ FotMob ผลโหวตรวม 8,721 คน ให้เจ้าบ้านลาซิโอมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 11% เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี 16%ครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างเอซีมิลานมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 73%ครับ สูงปี๊ด ย้อนกลับไปดูฟอร์ม 5 เกมล่าสุดของคู่นี้และผลได้เสียกันครับ ขอเริ่มที่เจ้าบ้านลาซิโอนะครับ เกมที่แล้วบุกไปเยือนเอซีมิลานครับ แพ้มา 1-0 ฮะฟุตบอลกันโชเซเรียอารอง 0.75 เสียครึ่ง ชนะเลเช่ 2-0 นะครับ เกมเย่ากันโชเซเรียอาต่อ 0.75 กินเต็ม แพ้อินเตอร์มิลาน 2-0 ฮะเกมเยือนกันโชเซเรียอารอง 1.5 เสียนะครับ ชนะกายาลี่ 2-0 ครับ เกมเย่าฟุตบอลกันโชเซเรียอาต่อ 0.75 กินเต็มครับ และเสมอปีซ่า 0-0 ครับ เกมเยือนฟุตบอลกันโชเซเรียอาต่อ 0.5 เสียนะฮะ ด้านฟอร์ม 5 เกมล่าสุดของ AC มิลานผู้มาเยือนครับ เกมที่แล้วเปิดบ้านชนะลาซิโอมา 1-0 นะครับ ฟุตบอลกันโชเซเรียอาต่อ 0.75 ได้ครึ่งครับ บุกไปชนะอินเตอร์มิลานนะครับ 1-0 ฟุตบอลกันโชเซเรียอารอง 0.25 กินเต็มครับ เสมอปาม่า 2-2 ครับ เกมเยือนฟุตบอลกันโชเซเรียอาต่อ 1 ลูกเสียนะครับ ชนะโรม่า 1-0 นะครับ เกมเย้า ฟุตบอลกันโชเซเรียอาต่อ 0.25 กินเต็มครับ และเสมออัตแตลันตา 1-1 นะครับ เกมเยือนฟุตบอลกันโชเซเรียอาต่อ 0.25 เสียนะครับ สถิติ Head to Head การเจอกันในฟุตบอลถ้วยโกปาอิตาเลียครับ ลาซิโอฮะเอาชนะเอซีมิลานไป 10 นัด เสมอกันในเวลา 12 นัด ส่วนเอซีมิลานครับเอาชนะลาซิโอไป 16 นัดครับผม พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by JK11 บอลคู่นี้น่าจะเป็นเกมที่สนุกเลยทีเดียวครับ เพราะเป็นบิ๊กแมตช์ในรอบ 16 ทีมสุดท้าย แถมทั้งคู่เพิ่งเจอกันไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองฮะทำให้แมตช์นี้รับประกันความสนุกได้เลยครับ โดยขอเริ่มที่ฝั่ง AC มิลานผู้มาเยือนก่อนฮะ ข้อได้เปรียบของพวกเขาคือในเรื่องของขุมกำลังและฟอร์มการเล่นที่ดีกว่าชัดเจน แถมการเจอกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วปีศาจแดงดำเป็นฝ่ายคว้าชัยมาได้อีกด้วยครับ แม้ว่าสถานการณ์อาจจะเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยครับ แต่มั่นใจว่าเกมนี้ยังไงก็พร้อมจัดหนักจัดเต็มอยู่ดีฮะ ขณะที่ลาซิโอเจ้าบ้านเองปัญหาที่เห็นได้อย่างชัดเจนก็คือความสม่ำเสมอที่เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้เลยครับ บวกกับสภาพทีมที่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บแบบไม่หยุดหย่อน แถมแข้งเกมรุกดันพึ่งพาอะไรไม่ค่อยได้อีกด้วย มองดูแล้วการเปิดบ้านคราวนี้ มีแววโดนย้ำแค้นสูงเหลือเกินครับ ราคาบอลเปิดมาให้เอซีมิลานต่อปอปออาจจะเป็นราคาที่ออกได้ทั้ง 3 หน้าฮะ แต่เทียบจากผลงานและความมั่นใจยังไงก็ขอเลือกถือหางฝั่งบอลต่อสถานเดียวครับ ที่เด็ดบอลต่อ AC มิลานราคาปอปอผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับ AC มิลานบุกชนะลาซิโอ1-0 อัตราความมั่นใจ 7 เต็ม 10 กำแพงอยู่ที่ 2.25 วางสกอร์ต่ำนะฮะ คู่ที่ 3 เราไปกันที่ฟุตบอลโปรตุเกสลีกครับ FC ปอร์โตเจ้าบ้านเปิดสนามเอสตาดิโอโดดาเกรารับการมาเยือนวิตอเรียกีมาไรส์เวลาลงทำการแข่งขันของคู่นี้ตี 35 ตามเวลาในประเทศไทยครับ ราคาบอล FC ปอร์โตเจ้าบ้านต่อ 1.5 ลบ 5 ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้ครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ้างอิงจากเว็บไซต์ฟอร์ดมอผลโหวตรวม 1,926 คนให้เจ้าบ้าน FC ปอร์โตมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 61% เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี 27%ครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างวิตอเรียกีมาไรส์มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 12%ครับ เราย้อนไปดูฟอร์ม 5 เกมล่าสุดของคู่นี้และผลได้เสียกันครับ ขอเริ่มที่เจ้าบ้าน FC ปอร์โตนะฮะ เกมที่แล้วเปิดบ้านชนะเอสโตริน 1-0 ครับ ฟุตบอลปีเมล่าลีกาโปรตุเกสต่อ 2 ลูกเสียนะครับ ชนะนีส 3-0 นะครับ เกมเหย้าฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบลีกเฟสต่อ 1 ลูกกินเต็ม ชนะซินเตรนเซ่ 3-0 ครับ เกมเหย้าฟุตบอลถ้วยโปรตุเกสครับ ต่อ 4.25 เสียนะฮะ ชนะฟามาลีเกา 0-1 ฮะ เกมเยือนฟุตบอลโปรตุเกสปีเมล่าลีกาต่อ 0.75 ได้ครึ่ง และเสมอ FC อูเทค 1-1 ฮะ เกมเยือนยูฟ่ายูโรปาลีกรอบลีกเฟสต่อ 0.75 เสียนะฮะ ด้านฟอร์ม 5 เกมล่าสุดของวิตอเรียกีมาไลผู้มาเยือนครับ นัดที่แล้วเปิดบ้านชนะ AVS 4-0 นะครับ ฟุตบอลปีเมล่าลีกาโปรตุเกสต่อ 0.75 กินเต็ม ชนะมอตากัว 4-0 นะฮะ เกมเหย้าฟุตบอลถ้วยโปรตุเกสครับ ต่อ 3.25 กินเต็ม ชนะตอนเดล่า 0-1 ครับ เกมเยือนฟุตบอลปีเมล่าลีกาโปรตุเกสต่อ 0.25 กินเต็ม แพ้เบนฟิก้า 0-3 เกมเหย้าฟุตบอลปีเมล่าลีกาโปรตุเกสรอง 1.25 เสียครับ และชนะฟามาลีเกา 0-2 ครับ เกมเยือนฟุตบอลปีเมล่าลีกาโปรตุเกสรอง 0.75 กินเต็มฮะ สถิติ Head to Head การเจอกันในทัวร์นาเมนต์ลีกคัพโปรตุเกสฮะ FC ปอร์โตครับชนะวิตอเรียกีมาไลไป 33 นัด เสมอกันในเวลา 5 นัด ส่วนวิตอเรียกีมาไรเคยเอาชนะ FC ปอร์โตได้แค่ 3 นัดเท่านั้นเองครับ พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by JK11 ไม่แคล้วงานนี้เสร็จเจ้าถิ่น FC ปอร์โตกินนิ่มตามคาด เพราะพวกเขากำลังฟอร์มแรงด้วยการคว้าชัยบนเวทีในประเทศถึง 13 จาก 14 หนท้าย ตลอดซีซั่นนี้แบบไม่แพ้ใครเสมอ 1 และยิงรวมกันทั้งสิ้นกว่า 32 ประตูเลยทีเดียวครับ ยิ่งได้ลงบู๊ในรังเหย้าของตัวเองก็ยิ่งเพิ่มพูนความมั่นใจและโหดเหี้ยมมากขึ้นไปอีกเป็นเท่าตัว ขณะที่วิตอเรียกีมาไลเอาตรงๆยังห่างชั้นกับมาตรฐานอยู่พอสมควรครับ จึงไม่แปลกที่แม้จะเป็นบอลถ้วยที่อาจมีการ rotation พวกเขาก็ยังเป็นรองระดับเกิน 1 ลูกต้องมี ฉะนั้นเมื่อพิจารณาจากหน้าเสื่อกับภาพรวมต่างๆ แนะนำว่าอยู่ต่อ FC ปอร์โตรอรับทรัพย์สบายใจสุดครับ ที่เด็ดบอล FC ปอร์โตเปิดบ้านเอาชนะ วิตอเรียกีมาไรไป 2-0 แบบชิวๆ อัตราความมั่นใจ 7 เต็ม 10 กำแพงอยู่ที่ 2.5 วางสกอร์ต่ำครับ คู่ที่ 4 เราไปกันที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าบ้านเปิดสนามโอลด์แทฟฟอร์ดรีสอร์ทแอนด์สปารับการมาเยือนเวสต์แฮมเวลาลงทำการแข่งขันของคู่นี้ตี 3ตรงตามเวลาในประเทศไทยครับราคาบอลแมนยูต่อ 1.25 -5 เยอะไปเปล่าไอสัตว์ ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้ครับอ้างอิงจากเว็บไซต์ฟอร์ดม็อบผลโหวตรวม 46,512 คนให้เจ้าบ้านแมนยูมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 72% ขี้โม้ว่ะเปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี 17% ครับส่วนผู้มาเยือนอย่างเวสต์แฮมมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 11% ครับ เราย้อนกลับไปเช็คฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของคู่นี้และผลได้เสียกันฮะขอเริ่มที่เจ้าบ้านแมนยูนะครับเกมที่แล้วบุกไปเยือนคริสตัลพาเลซครับชนะมาได้ 1-2 ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกรอง 0.25 กินเต็มครับแพ้เอเวอร์ตัน 0-1 นะครับคาบ้านฟุตบอลพรีเมียร์ลีกต่อ 0.5 เสียนะครับเสมอสเปอร์ 2-2 ฮะเกมเยือนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกต่อ 0.25 เสียครึ่งเสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์ 2-2 ครับเกมเยือนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกต่อ 0.25 เสียครึ่งครับและชนะไบรตัน 4-2 นะครับเกมเหย้าฟุตบอลพรีเมียร์ลีกต่อ 0.5 กินเต็มฟอร์มเกมเหย้าในลีกแข่งไป 6 นัดชนะ 4 เสมอ 0 แพ้ 2 ยิงได้ 11 เสียไป 7 ประตูฮะด้านฟอร์ม 5 เกมล่าสุดของเวสต์แฮมผู้มาเยือนครับเกมที่แล้วเปิดบ้านแพ้ลิเวอร์พูล 0-2 นะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกรอง 1 ลูกเสียครับเสมอบอร์นมัธ 2-2 ครับเกมเยือนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกรอง 0.75 กินเต็มชนะเบิร์นลี่ 3-2 ครับเกมเหย้าฟุตบอลพรีเมียร์ลีกต่อ 0.5 กินเต็ม ชนะนิวคาสเซิล 3-1 ครับเกมเหย้าฟุตบอลพรีเมียร์ลีกรอง 1 ลูกกินเต็มครับและแพ้ลีด 2-1 นะฮะเกมเยือนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกรอง 0.5 เสียนะครับฟอร์มเกมเยือนในลีกแข่งไป 6 นัดชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 3 ยิงได้ 7 เสียไป 10 ประตูครับ สถิติ Head to Head การเจอกันของคู่นี้ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับแมนยูฮะชนะเวสต์แฮมไป 21 นัดเสมอกันในเวลา 8 นัดส่วนเวสต์แฮมครับเคยเอาชนะแมนยูได้ 9 นัดเองแค่นั้นครับ พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by JK11 เจ้าถิ่นแมนยูกำลังฟอร์มแรงต่อเนื่องครับโดยเฉพาะแมตช์ในบ้านที่กำชัย 4 จาก 5 หนท้ายในลีกแพ้ไป 1 แม้เกมเหย้าล่าสุดครับจะพลาดท่าให้กับเหลี่ยมของเอเวอร์ตัน 0-1 แต่โดยรวมที่เหลือพวกเขาเหนือกว่าชัดเจนครับแถมนัดนี้มีแววที่มาเทอุสคุนย่ากำลังจะกลับมาลงช่วยทีมได้อีกครั้งก็น่าจะทำให้เกมรุกดูไหลลื่นขึ้นเยอะประกอบกับทีมเยือนเวสต์แฮมมาพร้อมกับสถิตินอกลังอย่างกากหลังแพ้ 2 จาก 4 หนท้ายในลีกแบบไม่ชนะใครเสมอ 2 และโดนทะลวงแนวรับยับเยินรวมๆ 7 เม็ดดูทรงแล้วน่าจะโดนเกมรุกเจ้าถิ่นเล่นงานอย่างไม่ต้องสงสัยครับแนะนำอยู่ต่อไม่ง้อดวงจัดหนักแมนยูไปเลยครับผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดรีสอร์ทแอนด์สปาเอาชนะเวสต์แฮมไป 2-0 อัตราความมั่นใจ 7 เต็ม 10 กำแพงอยู่ที่ 3.0 วางสกอร์ต่ำนะฮะ เรามาปิดท้ายกันด้วยคู่นี้ครับ คู่ที่ 5 วิเคราะห์ฟุตบอลบราซิลซีรีเอ คูไซโร่เจ้าบ้านเปิดสนามไลมุนโดซัมไปโยรับการมาเยือนโบตาโฟโก เวลาคิกออฟของคู่นี้ตี 5:30 นาทีตามเวลาในประเทศไทยครับ ราคาบอลคูไซโร่ต่อ 0.5 -5 ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้ครับ อ้างอิงจากเว็บไซต์ฟอร์ดม็อบผลโหวตรวม 747 คน ให้เจ้าบ้านคูไซโร่มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 42% เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี 25%ฮะ ส่วนผู้มาเยือนอย่างโบตาโฟโก RJ มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 33%ครับ ย้อนกลับไปดูฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของคู่นี้และผลได้เสียกันครับ ขอเริ่มที่เจ้าบ้านคูไซโร่นะครับ เกมที่แล้วบุกไปเยือนซีเอล่าครับเสมอมา 1-1 ฟุตบอลบราซิลซีรีเอ รองปอปอได้ครึ่ง ชนะโครินเทียน 3-0 ครับ เกมเหย้าบราซิลซีรีเอต่อ 0.5 กินเต็ม เสมอยูเวนทูเด้ 3-3 นะฮะ เกมเยือนบราซิลซีรีเอต่อ 0.5 เสียนะครับ เสมอฟูมิเนนเซ่ 0-0 ครับ เกมเหย้าบราซิลซีรีเอต่อปอปอเสียครึ่ง และชนะเกรมิโอ 0-1 ครับ เกมเยือนบราซิลซีรีเอต่อปอปอกินเต็ม ฟอร์มเกมเหย้าในลีกแข่งไป 18 นัดชนะ 13 เสมอ 3 แพ้ 2 ยิงได้ 33 เสีย 12 ประตูฮะ ด้านฟอร์ม 5 เกมล่าสุดของโบตาโฟโกผู้มาเยือนครับ เกมที่แล้วบุกไปเยือนโครินเทียนครับเสมอมา 2-2 บราซิลซีรีเอรอง 0.5 กินเต็ม ชนะเกรมิโอ 3-2 ครับ เกมเหย้าบราซิลซีรีเอต่อ 1 ลูกจบเจ้า ชนะสปอร์ตคลับเรซิเฟ่ 3-2 นะครับ เกมเหย้าบราซิลซีรีเอต่อ 1.75 เสียนะครับ เสมอวิตอเรีย 0-0 ครับ เกมเยือนบราซิลซีรีเอต่อปอปอเสียครึ่ง และชนะวัสโกดากามา 3-0 ฮะ เกมเหย้าฟุตบอลบราซิลซีรีเอต่อ 0.5 กินเต็ม ฟอร์มเกมเยือนในลีกแข่งไป 18 นัดชนะ 6 เสมอ 6 แพ้ 6 ยิงได้ 17 เสีย 12 ประตูครับ สถิติ Head to Head การเจอกันของคู่นี้ครับ คูเซโร่ครับชนะโบตาโฟโกไป 11 นัด เสมอกันในเวลา 10 นัด ส่วนโบตาโฟโกชนะคูเซโร่ได้ 5 นัดเท่านั้นเองครับ พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by โพลิสติโตคูไซโร่ภาพรวมเหนียวแน่นครับหลังจากไม่แพ้ใคร 11 เกมติดต่อกันทุกรายการ ถึงกระนั้นก็หลุดเสมอไปถึง 7 นัด แต่ช่วงหลังครับโชว์ผลงานในบ้านได้ดีให้ด้วยการเข้าวินถึง 3 ใน 4 แมตช์ล่าสุดยิงรวมกัน 7 เม็ดเสียลูกเดียว ส่วนโบตาโฟโก้ครับก็แข็งแกร่งเช่นกันโดยไร้พ่าย 8 เกมรวดชนะ 4 อย่างไรก็ตามฮะสถิตินอกบ้านไม่สู้ดีครับ เพราะสะกดใจเชอแค่หนเดียวตลอด 9 ทริปล่าสุดแพ้ไป 3 นอกจากนั้นโบตาโฟโก้ครับยังไม่สามารถเอาชนะคูไซโร่ได้เลยจากการพบกัน 10 ครั้งหลังแพ้ไป 4 ดังนั้นเกมวันนี้เลือกวางบอลต่อในราคา 0.5 มีลุ้นมากกว่าครับ ที่เด็ดบอลต่อคูไซโร่ราคา 0.5 ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับ คูไซโร่เปิดบ้านเอาชนะโบตาโฟโก้ไป 2 ประตูต่อ 1 อัตราความมั่นใจ 8 เต็ม 10 กำแพงอยู่ที่ 2.25 วางสกอร์สูงนะฮะ โอเคนะฮะ และนี่ก็คือแนวทางของเราทั้งหมดประจำวันพฤหัสบดีที่ 4 ธันวาคม 2568 ครับ วันนี้มีมาให้ 5 คู่ครับ ผมพรีวิวคู่ไหนไปบ้าง และลงสกอร์ให้เท่าไหร่ เราไปสรุปกันเลยดีกว่าฮะ คู่แรกครับ ฟุตบอลโกปาอิตาเลียโบโลญญาเจ้าบ้านครับพบกับปาม่า เกมนี้เจ้าบ้านโบโลญญาต่อ 1 ลูก ผมให้โบโลญญาเอาชนะปาม่าไป 2-0 ครับกำแพงอยู่ที่ 2.25 วางสกอร์ต่ำครับ คู่ที่ 2 ลาซิโอเปิดบ้านรับการมาเยือนเอซีมิลานครับ เกมนี้ผู้มาเยือนอย่างเอซีมิลานบุกมาต่อปอปอผมให้เอซีมิลานเอาชนะลาซิโอไป 1-0 ครับกำแพงอยู่ที่ 2.25 วางสกอร์ต่ำ คู่ที่ 3 ฟุตบอลโปรตุเกสลีกครับ FC ปอร์โตเปิดบ้านรับการมาเยือนวิตอเรียกีมาไรเกมนี้เจ้าบ้านปอร์โตต่อ 1.5 ผมให้ FC ปอร์โตเอาชนะวิตอเรียกีมาไรไป 2-0 ครับกำแพงอยู่ที่ 2.5 วางสกอร์ต่ำ คู่ที่ 4 ครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแมนยูครับเปิดสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดรีสอร์ทแอนด์สปารับการมาเยือนขุนค้อนเวสต์แฮมเกมนี้เจ้าบ้านแมนยูต่อ 1.25 ผมให้แมนยูเอาชนะเวสต์แฮมไป 2-0 กำแพงอยู่ที่ 3.0 มองสกอร์ต่ำครับและคู่ที่ 5 ครับฟุตบอลบราซิลซีรีเอคูไซโลเจ้าบ้านพบกับโบตาโฟโกครับเกมนี้เจ้าบ้านคูไซโลต่อ 0.5 ผมให้คูไซโลเอาชนะโบตาโฟโกไป 2-1 กำแพงอยู่ที่ 2.25 วางสกอร์สูงฮะสถิติและแนวทางทั้งหมดที่ผมรวบรวมมาพรีวิววิเคราะห์เจาะลึกฟันธงลงสกอร์ให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังผมรวบรวมมาจากเว็บไซต์ทั้งไทยและต่างประเทศครับคุณผู้ชมมั่นใจคู่ไหนโดนใจคู่ไหนชื่นชอบคู่ไหนเชิญไปคิดวิเคราะห์แยกแยะกันเอาเองได้ตามชอบตามสบายเลยฮะและอย่าลืมนะครับหากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราคนละ1ไลค์และใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเราด้วยนะครับที่ YouTube บูบอลเด็ดและ TikTok บูบอลเด็ดครับอีกหนึ่งช่องทางของเรานะฮะฝากแอดไลน์ไว้ด้วยครับที่ @boo789 เรามีแอดมินคอยแนะนำทีเด็ดให้อย่างแน่นอนครับที่ @boo789 แอดกันเข้ามาฟรีๆนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับผมสำหรับวันนี้วันเกิดใครก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมาคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังหวังปรารถนาทุกประการครับเวลาของเราหมดแล้วฮะวันนี้ไปแล้วครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับโชคดีเหลือเกิน